Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที พบกับ Creative Talk Conference 2025 มหกรรมการเรียนรู้สำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเอง ห้ามพลาดที่จะได้รับทั้งมุมมองการตลาด การทำธุรกิจ ไอเดียใหม่ๆ และประสบการณ์จากคนที่ทำธุรกิจมากมาย ซื้อบัตร CTC 2025 ได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event กรอกโค้ด MTTM เพื่อรับส่วนลด 10% สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้เอาทริคเกี่ยวกับมือถือมาเล่าสู่กันฟังครับ บทความนี้มาจากคุณวิกเตอร์หม่องนะครับ 10 phone hacks that could save your life นะฮะข้อแรกเขาบอกว่า lock screen เนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ลองใส่ชื่อคุณเบอร์ติดต่อฉุกเฉินกรุ๊ปเลือดโรคประจำตัวอาการแพ้ลงใน lock screen คำถามคือทำไม เพราะถ้าเกิดว่าคุณหมดสติหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถปลดล็อกมือถือคุณได้ แต่พวกเขาจะดูที่หน้าจอคุณ ถ้ามันเขียนว่าคุณชื่ออะไร แพ้ยาเพนิซิลลินกรุ๊ปเลือดอะไรโรคประจำตัวคือเบอร์ฉุกเฉินคือเบอร์แม่คุณเบอร์นี้นะครับเขาจะได้โทรหาคนที่ถูกต้องได้ บางทีเนี่ยเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นเราจะไปเป็นอยู่ดีเป็นลม ในร้าน กาแฟสมมตินะเราจะต้องการ น้ำตาลหรืออะไรเงี้ยนะฮะไม่รู้เหมือนกันพวกนี้นะฮะ ก็อาจจะช่วยชีวิตคุณได้นะครับ เคล็ดลับที่ 2 คือสร้างโฟลเดอร์เกี่ยวกับชีวิต แล้วก็ปักหมุดมันไว้โฟลเดอร์ชีวิตเนี่ยเรียบง่ายชัดเจนหาง่ายนะครับข้างในจะใส่สิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับเช่นแอป Medical ID แอปประกันสุขภาพนะครับพวกแอปธนาคาร แล้วก็ใส่โน้ตปักหมุดไว้นะครับที่พูดถึงกรุ๊ปเลือดนะฮะกรมธรรม์โรคประจำตัวอาการแพ้อะไรพวกนี้เคล็ดลับที่ 3 voice memo อาจจะเป็นพินัยกรรมคำสารภาพหรือว่าเบาะแสได้นะครับเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งติดอยู่ในรถท่ามกลางน้ำท่วมไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีทางออกเขาจึงเปิดมือถือกดอัดและทิ้ง voice memo ไว้ให้ภรรยาและลูกๆนะครับ หน่วยกู้ภัยเจอโทรศัพท์เขาไม่รอดนะฮะเขาเสียชีวิต ก็เป็นคำพูดสุดท้ายของเขาความรักต่อครอบครัวคำขอโทษนะฮะอะไรต่างๆนานาไฟ40 วินาทีนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และเป็นพินัยกรรมด้วยนะฮะผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ได้บอกคุณจะตายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ติดอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณนะครับ voice memo อาจจะเป็นเส้นทางสู่ทางรอดของคุณมันสามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณอยู่กับใครคุณอยู่ที่ไหนล่าสุดนะครับเคล็ดลับที่4นะครับ screenshot ทุกอย่างที่สำคัญนะครับ เราเชื่อว่ามือถือของเราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่เสมอนะครับจะ cloud จะ sync อยู่เสมอแต่มันไม่เป็นเช่นนั้นบางทีไฟดับ เราเพิ่งเจอค่ายมือถือล่มภัยธรรมชาติ cyber attack อะไรก็ไม่รู้หรือว่าคุณไปอยู่ที่ที่มันแบบไม่มีสัญญาณนะฮะคุณต้อง screenshot ทุกอย่างที่สำคัญเช่นบัตรเครดิต ที่อยู่โรงแรมที่อยู่ Airbnb บัตรประจำตัวใบรับรองวัคซีนฉลากยาใบขับขี่ประกันทางการแพทย์รหัสเข้านู่นเข้านี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าไว้ใจว่าคุณจะเปิดของได้นะครับให้มี photo album หนึ่งที่ชื่อว่า offline screenshot ของพวกนั้นเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันอาจจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ง่ายขึ้นได้เยอะมากข้อต่อมาคือเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของคุณนะครับ สำคัญนะฮะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันสำคัญมากเพราะว่าในสถานการณ์น้ำท่วมไฟดับหรือคุณที่อยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ช่วยชีวิตคุณได้เยอะมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณ รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อยู่ในที่ที่แบบไม่ได้คุ้นเคยมากเนี่ยเมื่อแบตเหลือสัก 50% เนี่ยต้องเริ่มประหยัดแล้วปิดบลูทูธนะครับปิดแอปปิด Wi-Fi นะครับลดความสว่างหน้าจอนะครับพก power bank ได้ก็ดีเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ย นะฮะคุณจำเป็นต้องมีแบตมือถือต้องมี GPS ในการพาคุณออกจากสัญญาณอันตรายนะครับ เคล็ดลับที่ 6 ใช้ alarm แค่มากกว่าการตื่นนอนนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่า ใช้ alarm ในการเตือนให้นอนก็ได้นะไม่ใช่นอนแค่เตือนให้ตื่นนะเตือนให้นอนก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆผมใช้ alarm เยอะมากนะในการแบบกินยานะฮะ ในการแบบว่าเตือนเรื่องดื่มน้ำอะไรแบบนี้นะครับ อะไรก็ได้นะครับเคล็ดลับที่7นะครับปักหมุดตำแหน่งก่อนไปที่ที่อันตรายไปที่ที่อันตรายคือที่ที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางห่างไกลนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ปักหมุดแล้วแชร์ตำแหน่งนั้นไป นะครับยกตัวอย่างเช่นมันมีคนเคยไปเดินเขาแล้วก็แชร์ตำแหน่งให้เพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไปเดินบ่อยปรากฏครั้งนั้นมันเกิดหลงทางนะฮะเผอิญโชคดีมากที่ ปักหมุดไว้นะครับคนก็เพื่อนก็รู้ว่าพิกัดล่าสุดอยู่ไหนนะฮะแล้วก็เลยส่งกู้ภัยไปตามได้ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับฉันหรอกนะฮะแต่เขาบอกว่าอันตรายไม่ได้ขออนุญาตมันแค่ปรากฏขึ้นมาดังนั้นถ้าไปที่ไหนจงปักหมุด ที่มันอันตรายนะจงปักหมุดแล้วก็บอกฝากไว้ก็ฝากเพื่อนไว้เสมอนะครับข้อต่อมาครับใส่ in case of emergency contact นะครับไว้ด้านบนของรายชื่อนะฮะ in case emergency contact เช่น ICE นะ ICE คือ in case emergency contact นะครับก็ใส่ไว้ว่าคุณจะให้ใครติดต่อนะครับ เคล็ดลับที่9นะครับเรียนรู้ฟีเจอร์ SOS ในมือถือนะครับสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มาในฟีเจอร์ SOS แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ ใน iPhone ของคุณคุณกดปุ่มด้านข้าง 5 ครั้งเร็วๆใน Android นะครับหลายรุ่นกดปุ่มเปิดปิด 3 ครั้งหรือ 4 ครั้งเร็วๆนะครับบางรุ่นยังเรียกใช้งานได้ถ้าคุณ พูดประโยค ตื่นตระหนกกับ voice assistant นะครับ เมื่อเปิดใช้งานมันจะโทรหากู้ภัยอย่างเงียบๆส่งตำแหน่งของคุณไปให้คนที่คุณเลือกไว้ แล้วก็เริ่มบันทึกเสียงหรือวิดีโอทั้งอัตโนมัตินะครับ แต่คุณต้องตั้งค่าก่อนนะครับ และต้องรู้จักมันดีพอที่จะใช้ในขณะที่คุณเจอภาวะวิกฤตนะฮะอย่าแค่อ่านนะครับ ฝึกเปิดปิดมันทดสอบมัน แต่ว่าอย่าโทรหา 911 นะครับ สอนลูกๆ แล้วก็พ่อแม่ของคุณให้ใช้นะฮะข้อที่ 10 นะครับ ใช้แอป Notes เป็นตู้เซฟดิจิตอลนะครับแอป Notes ของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่แบบว่าเอาไว้จดนู่นจดนี่แบบ random นะครับ แต่ว่ามันสามารถเก็บเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ คุณสามารถ create lock note นะก็คือใช้ password protection นะครับ ในนั้นก็คือล็อกไว้ใช่ไหมก็ใส่พวกแบบbanking นะฮะเรื่อง detail เรื่องสำคัญสำคัญทั้งหลายนะครับ เรื่องของ safe word หลายครอบครัวเดี๋ยวนี้มี safe word เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมี AI ใช่ไหม safe word ก็คือคำที่ ถามก่อนที่จะให้เช็คว่าคนนี้คือคนจริงจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ password ต่างๆ ก็เก็บไว้ได้เช่นกัน นี่คือเทคนิคเล็กน้อยที่ทำให้คุณใช้โทรศัพท์ของคุณได้อย่างมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆ ใน 5 นาที